เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วครับ คันนี้ Toyota Altis ปี สองพันสิบ ครับ เป็นเครื่อง ดูโอ นะครับ เจ็ด สปีด ราคาเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ถูกมากๆเลยนะครับ ราคานี้ก็ต้องแจ้งกันไปก่อนเลยนะครับ ว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนนะครับ อันนี้ผมบอกเองนะครับ เจ้าของไม่ได้บอก แต่ราคานี้นะครับ ถ้าเป็นรถบ้านก็เหยียบ สองแสน แน่นอนครับ ไม่ได้ราคานี้แน่ครับ ยังไงก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ ก็ขายตามสภาพครับ รถหน้าเดิมหลังเดิม เครื่องเดิม เดินเงียบครับ ไม่ควัน แอร์เย็น ช่วงล่างดีครับ ระบบไฟติดครบ กระจกไฟฟ้าครับ ภาษีเมษาหกห้านะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบครับ ภาษีขาดก็ไปต่อตอนโอนได้นะครับ พิกัดดูรถอยู่ตัวเมืองปทุมนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ Altis ปี สองพันสิบ วันนี้เราก็รีวิวดูกันรอบๆคันกันก่อนนะครับ สีสวยเงางาม เบาะกำมะหยี่ครับ สภาพดี หน้าต่างไฟฟ้าสี่บานครับ ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านนะครับ อุปกรณ์ครบๆครับ ทรงสวยๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ ติดต่อกับเจ้าของตามเบอร์โทรใต้คลิปได้ครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ